สวัสดีค่ะวันนี้นะคะให้นี้ต้อนรับสู่คลินิกแพทย์สงขลาครับวันนี้เราจะไปค้างคืนกับซุปตาวันนี้ก่อนเดินทางเราจะมาถ่ายนักเดินทางทุกคนมีค่ะเราจะไปไหนคะวันนี้
ไปค้างคืนกับซุปตาค่ะ
อันนี้บีบีนะตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถนะคะเราจะไม่รู้แล้วค่ะว่าซุปตาเราทำอะไรอยู่นะคะเราจะไปดูกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่หมู่บ้านนกเพนกวิน ตอนนี้เรากำลังทอดเพนไฟนี่เพนไฟเพนไฟ ในนี้ก็มีอะไร
ว้าว
หอมมาก
อุ้ย
โอ้โห เรามาค้างที่หมู่บ้านนกเพนกวินค่ะ นะคะคนข้างนอกเต็มเลยค่ะไม่รู้จักใครเลย เราก็เลยต้องหลบอยู่ในครัวนะคะ
ใช่ค่ะไม่รู้จักใครเลย
มาถึงนี่อยากนอนเลยอะ ผมรู้สึกแบบอยากค้างคืนเลยแล้วกันนะคะโอเคมาดูกันฝีมือครั้งแรกของเรา จะดูกำลังเดือด เห็นหรือไม่เห็นหรือไม่
ตกหลุมรักจริงๆก็รักจริงๆเธอคงไม่ว่า แม้ต้อยต่ำ
ตอนนี้นะคะ นักร้องที่ ค้างคืนซุปตานะคะ ร้องเพลงถูกคีย์มากค่ะไปเรียนกับคุณครูอ้วนมาแน่ๆเลยค่ะเราจะมาฟังท่อนฮุกนะคะรอท่อนฮุกกันนะเราจะเป็นรีวิวประกอบเพลงที่เขาร้องนั่นกันนะ
บางลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายตะเพียงใด ก็ดี ว่าปล่อยเธอไปจาก
เป็นยังไงนั้น ไม่ไหวแล้วค่ะ เรา กรอบมากๆเลยค่ะ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
บีบีเนื้อออกมาเลยดึงวางตรงนี้เลย โอเคแล้วนะครับแล้วพี่บีเลือกพี่กวางเขาจะปลาตรงนี้ นี่เรากินหมดไปแล้วรอบหนึ่ง
โอเค
ตอนนี้เรายังไม่เจอซุปตาเลยนะคะ เขย่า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  บีน้ำมันยังไม่หมด จะอ้วกทีเดียว ตอนนี้นะคะก็เวลา5 ทุ่มแล้ว เราจะไปเจอซุปตากันแน่นอนคืนนี้ ตอนนี้ขอไปมันก่อนนะจ๊ะ ไหนนะปิดตรงไหนแล้วเนี่ยตอนนี้
ว่าไงคะ
เวลา4 ทุ่ม
ไม่สวยเลยอ่ะไม่ถ่ายไม่บอกก็ล่วงหน้าล่ะไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่ไง
4 ทุ่ม
แบบว่า ไม่รู้ใครทำอะค่ะไม่ได้เท่าไหร่เลยอะเพราะว่าวันนี้
สู้แอมไม่ได้ค่ะแอม
เพราะว่านี่พันนะคะวันนี้กินพันเดียว พันนะคะ
แล้วที่นี่ทำอะไรคะอ๋อมแอมคิดว่านะคะตอนนี้อ๋อมแอมก็สบายดีมากค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือน้ำแดงนะคะคุณผู้ชมจะไม่เห็น ไม่ได้กินค่ะไม่ได้กินเป็น prop ตกแต่งฉากค่ะขอไปที่กล้องสั่นนะคะก็คือว่าตอนนี้อ๋อมแอมมีบีบีในตัว10เครื่องมันมามันไม่
อายเขานิดนึงค่ะ
ข้างในคุณหมอร้องเพลงกันเต็มเลยเหตุที่อ๋อมแอมไม่เข้าไปคือเขาข้างในดูฉลาดมากเลยฉันดูโง่มากเลยค่ะ
แอมเรียนมาน้อยค่ะ
อ๋อมแอมไม่มีความรู้เลยดีกว่า นี่แกรู้ไหมว่าหมอคนนั้นเมื่อกี้เดินมาจากสวัสดีเขาอะอ๋อมแอมยังไม่แก่นะคะคุณผู้ชมค่ะ ดูเป็นผู้อาวุโสขนาดนี้เลยรายการนี้ไม่ใช่ใช้ไปค้างคืนกับซุปตาแล้วเปลี่ยนเป็นใช้ไปค้างคืนกับอ๋อมแอม ไม่ได้เมาจริงอ่ะคุณผู้ชมไม่ได้เมาแกล้งเป็นอ๋อมแอมนะ ถ้าจะพ่นมาขนาดนี้
ดี baby baby ดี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  baby baby
อยากมีผัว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 
บ้าค่ะ
แรง I am
นะผัดผักอร่อยดีพี่ก็ผัดเหมือนแบบไม่มีอะไรนะแต่อร่อยว่ะ
ผัดผักอร่อยมากเลยนะคะอันนี้ตามติดชีวิตอ๋อมแอมนะคะตอนนี้ซุปตาเรากำลังร้องเพลงอยู่ในบ้านนะมานี่4 ชั่วโมงนะคะยังไม่ได้ใกล้ชิดซุปตาเลยเจ็บอ่ะเพราะเวลาเรารู้ว่ามันมีกล้องอ่ะเราจะแอปใส่กล้องมันเป็นสัญชาตญาณของคน
ไม่แอปไม่แอปไม่แอป
แต่ที่จริงอ่ะถ้าอยู่จริงอ่ะคือแบบว่าไงถุยอะไรกันจะ อ๋อมแอมหาแนวตั้งกล้องดีกว่าให้มันสวย อ๋อมแอมมาสัมภเวสีเลย มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งจริง
หาอะไรคะ
นี่อ๋อมแอมคิดว่ามันจะช่วย ไม่กินเห็นหมดแล้วเหรอ โอ้ดีใจจังเลย
ดีใจทำไม ดีใจทำไม ดีใจทำไม
หนูก็จะถามหัวร้อนหนูจะดีใจทำไมวะ
คืออะไรไม่เข้าใจ
แอปเปิ้ลอะ
ถ่ายไว้จากกล้องอ่ะไม่ได้ถ่ายมานานแล้ว ถ่ายได้เป็นชั่วโมง
เอ้า
ใช่ไหมคะคุณผู้ชมขา ไว้แตงโม ที่เรียไปไหนเธอกินไปแล้ว
ไม่ได้กินอะไร
แล้วพี่ไม่กินแตงโมไปหรอหรือวางไว้ตรงนี้ เอา เฮ้ยเดี๋ยวไปเดินเล่นดูขับปอดอะไรจังเลยอะ ไม่ไปดีกว่าแมวแมว แมวอย่าเข้ามานะ แมว
ถึงไหม
แอป แบ๊วมาก
อันนี้ถึงใช่ไหม
ถ้าเสียหัวลงไป
ถึงบ้านนี่
จะให้มันกินไม่ได้มันหนี
เอาเหรอ เอาด้วยไม่ให้มัน
โง่มาก โง่
อะไรของใครวะ
มาแล้วมึง เยอะๆนะ
หนูเข้าใจที่มี พี่เก็บกดมานานหนูเข้าใจหนูเข้าใจ ดี ถ้ามันไม่ได้ก็อย่าพยายามเถอะ
เรามีความมุ่งมั่นในตัว อย่างน้อย เราก็สวย
กินน้ำไปให้มันลุกเข้าไปในปาก
จมูก ไฟบ้านหมอเยอะไปนะ
เออเขาปิดที่หน้าไฟหน้าบ้านเนี่ย
ปิดยังไงเนี่ยเยอะไปนะเนี่ย
มันเบอร์ไหนก็ไม่รู้ มันมืดไปไหม
ตอนนี้นะคะ เราจะมา
ตอนนี้นะคะเราจะเข้าสู่ช่วง ประสบการณ์คนหัวลุกนะ
บ้าล่าท้า
ล่าท้าแอมค่ะ เอ้ยพี่มึงเป็นอย่างนี้แหละเบิ้งไฟ
ไม่ประสบการณ์คนขาลุก
อุ้ยขนาดเปิด night shot ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
พี่ขยับ
บีตอนนี้เข้าสู่ พี่เมย์
ฮะ
เข้าสู่ ไม่มีสาระเลยนะเนี่ยที่จ่ายเนี่ยตอนนี้ก็เวลาเกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะคะแอมไม่ได้นอนเลยค่ะ จะเป็นตัวเขียวๆป้อมๆจะซูมไปดูนะคะคุณผู้ชม จริงเลยค่ะ จริงเลยค่ะจะมาหา นี่แอมชอบสปอตไลท์ตรงนี้มากเลยดูเป็นระเบียบ แต่แบบชอบมากนะ นี่นะคะ เราจะเดินไปหาสปอตไลท์ตอนนั้นกัน เรามาเห่าเราไม่ไปดีกว่า